สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงนะครับกับ E-Z Shotgunner นะครับ ก็วันนี้ มีคอนเทนต์ มาฝากนะครับ เป็นเรื่องการ ลดนกนะฮะหรือว่าลด hammer ของ Derya MK-12 นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Derya MK-12 นี้มันไม่มีระบบลดนกนะฮะเหมือน ปืนบางรุ่น อย่างเช่น ซิกบางรุ่นนะครับก็จะมีระบบลดนกนะฮะ อันนี้สมมุติว่าเราต้องการจะลดนก แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะ dry fire เพราะว่า บางท่านอาจจะคิดว่าการ dry fire บ่อยๆทำให้ เข็มแทงชนวนจะมีปัญหาที่หลังนะครับ เพราะว่า มันไม่มีกระสุนมารองรับ แรงกระแทกนะฮะ วิธีการนะครับเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนอ่ะอันนี้เรามาดูกันตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเราดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าแท่งเหล็กแท่งนี้นะครับเป็น hammer นะครับ ซึ่ง จะมาตีเข็มแทงชนวนที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาขึ้นนกกันก่อนขึ้นลำกันก่อน อันนี้เราขึ้นลำเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าตัว hammer นะครับ จะถอยไปอยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อเราเหนี่ยวไกนะครับ hammer มันก็จะมาตีกับเข็มแทงชนวนแบบนี้ นะ นะครับ ทีนี้วิธีการลดนกนะครับ โดยที่ เรา ไม่ต้อง dry fire นะครับ ก็คือ ให้ทำการ ดึงนะครับ คันหลังนะครับ ถอยหลังนิดหน่อยนะครับ ให้ไปชนกับให้ชุด ลูกเลื่อนนะครับ ไปชนกับ hammer แบบนี้นะจะสังเกตได้ว่าเวลาเราดึงเนี่ยมันจะเจอแรงต้าน มันจะมีช่วงที่มีแรงต้านหนักกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องไปกด hammer ลงไปนะฮะ เราดึงถอยกลับมานิดนึงนะครับ ให้ชุด ลูกเลื่อนเนี่ยไปชนกับ hammer นะครับ แล้วก็ทำการ เหนี่ยวไกจุ๊บ นะครับ hammer ก็จะตาม เข็มแทงชนวนมาเลยนะครับ เห็นว่าอันนี้ก็ลดนกเรียบร้อยแล้ว เหนี่ยวไกไม่ได้แล้วนะครับ เท่านี้เองง่ายๆนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ hammer อยู่ตรงหลังนะครับ พร้อมยิง นะครับ ก็ทำการดึง คันหลัง กลับมานิดหน่อยนะครับ ให้ชุดลูกเลื่อนไปชนนะฮะหรือว่าไปถึงจุดที่เจอแรงต้านนะครับ ก็หยุด นะดึงค้างไว้แล้วก็แล่นไกปุ๊บ hammer ก็จะตามมานะครับเท่านี้เองก็ลดนกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคง่ายมาก ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้ว พบกันใหม่ในคอนเทนต์ตอนต่อไปนะครับ ถ้า ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า จะกด subscribe ให้กับ Channel ด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ